สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านโนนม่วง บ้านวังน้ำเขียวเนาะครับ2ใน 18 หมู่บ้านของตำบลวังตะเฆ่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับพอเรามาถึงบ้านท่าโป่งแล้วนะครับจะเป็นสามแยกท่าโป่งเนาะ สามแยกท่าโป่งหม้องนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับจะเส้นนี้จะ ใช้เส้นทางเดียวกันกับที่เราไปอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับหรือว่าผู้ใดที่เคย มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติไทรทองหรือว่าขึ้นไปผาหำหดเนาะ จะเคย เห็นป้ายบ้านโนนม่วงกับบ้านวังน้ำเขียวนะครับก็คือเส้นนี้แหละพี่น้อง เส้นไปปากดงไปลังสันได้นะครับสำหรับเส้นนี้เนาะ พอเราเลยบ้านท่าโป่งไปจากน้อยก็สิเป็นบ้านโนนม่วงเนาะครับบ้านโนนม่วงนี่คือบรรยากาศภาพมุมสูงนะครับขาเข้าไปบ้านโนนม่วงเนาะก็บรรยากาศดีครับช่วงหน้าฝนนี่บ่ต้องห่วงเลยสำหรับ ของชัยภูมิบ้านเฮาเนี่ย เขียวทุก มุมเมืองของชัยภูมิเนาะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่บ่ต้อง เว้าถึงเลยเพราะว่าต้นไม้ต้นไหลเฮาหลายครับสำหรับ ชัยภูมิบ้านเฮาเนาะแล้วก็มักปลูกแนวอยู่แนวกินพวกผลไม้นะครับ นี่คือบรรยากาศภาพมุมสูงของบ้าน โนนม่วงนะครับบ้านโนนม่วงตำบลวังตะเฆ่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับกับเบื้องหลากหลายมุมปนๆกันไปนะครับเพราะว่า ผมมีเวลาท้ายหน่อยโพด ถ้ามีโอกาสอีกจะไปเก็บภาพมาให้พี่ให้น้องสำหรับบ้านโนนม่วงกับบ้านวังน้ำเขียวให้เบิ่งอีกนะครับเบิ่งหลากหลายมุมหลากหลายบรรยากาศเนาะแต่ว่าก็ เสียดายโอกาสเนาะครับเสียดายโอกาสที่มื้อนั้น แดดออกบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องแดดบ่ค่อยดีปานใดก็เลยเก็บมาได้ บ่หลายมุมปานใดเนาะถ้าแดดดีๆจักหน่อยนี่โอ้จะเก็บมาได้ หลายกว่านี้ครับแต่ว่าก็ ถือว่า บรรยากาศบ้านเพื่อนเนี่ยบ่ต้องห่วงครับดีอีหลีสำหรับ บ้านโนนม่วงกับบ้านวังน้ำเขียวเนาะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่เฮาผ่านขึ้นไปอุทยานแห่งชาติไทรทองเนาะครับ ก็ต้องผ่านเส้นนี้แหละพี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่รู้ว่าสองหมู่บ้านนี้ชื่อบ้านหยังเนาะเพราะว่าป้ายหมู่บ้านเพิ่นอาจจะ มองบ่เห็นนะครับอาจจะบ่ได้อยู่ติดกับถนนหลักเป็นบางป้ายเนาะ แต่ว่า <coughs> เฮาผ่านมาเฮาก็ตีว่าเป็นบ้านท่าโป่งเบิดเลยเนาะครับ แต่ก่อนผมก็ว่าเป็นบ้านเดียวกันกับบ้านท่าโป่งนะครับสมัยผมเป็นเด็กน้อยเนาะผมบ่รู้ว่าหมู่บ้านเพิ่นแยกออกจากบ้านท่าโป่งนะครับก็เป็นบ้านโนนม่วงกับบ้าน วังน้ำเขียวนะครับ พืชที่เพิ่นปลูกหลักๆก็ที่เป็นมันสำปะหลังเด้อพี่น้องแถวอำเภอหนองบัวระเวเนี่ยบ่ต้องห่วงเรื่องมันสำปะหลังเนาะ ก็อันดับหนึ่งแหละครับสำหรับมันสำปะหลังเนี่ย เพราะว่าเป็นพื้นที่โคกพื้นที่ ปลูกมันสำปะหลังโดยตรงนะครับแล้วก็ที่มีอ้อยเป็นส่วนหน่อยนะครับอ้อยก็บ่หลายปานมันสำปะหลังดอกครับ สำหรับ บ้านโนนม่วงกับบ้านวังน้ำเขียวนะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงหน้าฝนเฮานะครับก็เก็บหลายๆมุมจังซี่แหละครับมาฝากเพราะว่า มัน เวลามันจำกัดเนาะครับก็เลย เก็บบ่ได้ทุกซอกทุกมุมอาจจะบ่เห็น ความแตกต่างนะครับว่าอันนี้บ้านใดเนาะอันนี้คือบ้านโนนม่วงนะครับบ้านโนนม่วง นี่คือบ้านโนนม่วง ตำบลวังตะเฆ่นะครับพี่น้อง โนนม่วง ขยับไปจักหน้อยก็สิเป็นบ้านวังน้ำเขียวนะครับ บ้านวังน้ำเขียว ก็อยู่ติดภูติดผาจังซี่แหละพี่น้อง บรรยากาศจะดีครับสำหรับ ตำบลวังตะเฆ่เนี่ยบ่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทิวทัศน์เพิ่นสวยครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ภูเนาะ บรรยากาศจะงามจังซี่เลยครับ แต่ว่าในหน้าแล้งเดี๋ยวจะมาเก็บภาพช่วงหน้าแล้งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสิเป็นบรรยากาศจั่งใด นะครับสำหรับ บ้านโนนม่วงกับบ้านวังน้ำเขียวเนาะนี่ก็เก็บภาพหลายๆมุมมุมกว้างมาแบบนี้แหละครับมาฝาก เพื่อให้คนไปเฮ็ด งานทางอื่นทางไกลได้เห็นนำนะครับ พอได้หายคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องพอได้หายคิดฮอดบ้าน นี่ครับบรรยากาศจะดีครับจะดี สำหรับคลิปนี้สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ